ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ รอบเดือนห่างนานๆมาที เป็นสัญญาณอันตรายเสี่ยงมีบุตรยากหรือว่ามะเร็งเยื่อบุมดลูกหรือไม่คะ
ถามว่ามีความเสี่ยงมีบุตรยากไหมโดยทฤษฎีก็คือว่าถ้าสมมุติว่าประจำเดือนเรามาไม่ตรงรอบเนี่ย มันก็อาจจะไม่มีไข่ตกในรอบที่ประจำเดือนมันไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
โอกาสตั้งครรภ์ก็จะลดลงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ส่วนมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก มันก็เป็นทฤษฎีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซลล์เยื่อบุโพรงมดลูกมันเป็นเซลล์ที่มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ ลอกหลุดไป เราก็สร้างขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ถ้าสมมุติมันสร้างขึ้นมาแล้วมันไม่หลุดลอกมันอยู่นานเกินไปไอ้เซลล์ที่มันอยู่นานมันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดปกติหรือว่ากลายเป็นเซลล์มะเร็งได้
ค่ะ
โดยทฤษฎี นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นสัญญาณอันตรายไหมอาจจะเป็นแค่ข้อควรระวังเฉยๆนะครับคงไม่ได้ถึงเป็นสัญญาณนะครับ สัญญาณนี้มันจะต้องแบบชัดเจนมีสัญญาณ ไม่อันนี้เราถือว่าเป็นความเสี่ยงเฉยๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะให้คำจำกัดความก็คือ ประจำเดือนจะต้องหายไปนะครับไม่ใช่ว่ามาไม่สม่ำเสมอหรือมากระปิดกระปอยนี่อาจ จะบอกยากถ้าในแง่ของความเสี่ยงของมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ย อาจจะต้อง ใช่ออกกระปิดกระปอยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะเป็นความเสี่ยงก็คือมันไม่ลอกมาหลายๆเดือน
โอเคค่ะค่ะโอเค
3 เดือนขึ้นไป
อืมโอเค
3เดือนขึ้นไป อันนี้คือจะเป็นมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง
ใช่มีความเสี่ยงก็เราก็ไปเช็คเพิ่มนะครับ
อ่าขอถามเพิ่มนะคะอาจารย์แล้วมีข้อบ่งชี้อื่นอีกไหมคะที่จะชี้ว่าเป็นมะเร็ง
มะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับเพราะมะเร็งของผู้หญิง
ใช่ค่ะ
มีหลายส่วนนะครับ มะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกก็คือเซลล์เยื่อบุโพรงมดลูกมันเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์มะเร็งนะครับ
ค่ะ
อาการของมันเนี่ย หาอ่านก็จะเป็นประจำเดือนผิดปกติเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เป็นธรรมชาติละ
ค่ะ
เซลล์มันอาจจะโตไวมันอาจจะครึ่งเดือนมันลอกมาเราก็จะมีเลือดออกกระปิดกระปอย
ค่ะ
อันนั้นเป็นสัญญาณเตือนที่ อาจจะมีความผิดปกติซึ่งให้ไปตรวจ นะครับ อันนั้นจะเป็นคนละแบบกับ ที่เราพูดในแง่ของการที่เราไม่มีประจำเดือนนานๆแล้วมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
ค่ะ
คนละ feeling กัน นะครับคนละ feeling กัน
โอเคค่ะ